สวัสดีค่ะ Rinspiration นะคะ ช่วงนี้ลินก็ท้องเข้าสู่ 36 สัปดาห์แล้วนะคะ เดี๋ยวลินจะมาอัปเดตอาการ แล้วก็สิ่งที่ลินเตรียมพร้อมนะคะ ว่าลินต้องเตรียมพร้อมอะไรมั่งนะคะ อันดับแรกเลยเดี๋ยวลินขออัปเดตอาการก่อนเลยว่า ลินรู้สึกลินมีความอาการยังไงมั่งในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ของลินก็จะมีทานบ่อยมาก เพราะว่าหิวบ่อยนะคะ เคล็ดลับของลินก็คือทานผักและผลไม้นะคะ พยายามทานผักผลไม้ให้เยอะๆ ก็คือหมายถึงว่า เวลาหิวเราก็ทานทีละนิดทีละนิดนะคะ ทานผักผลไม้เยอะช่วยได้ในการที่แบบว่าไม่ทำให้แบบเราและลูกอ้วนนะคะ แล้วก็ทานทีละเล็กทีละน้อย สามารถทำช่วยได้ในเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การย่อยอาหารนะคะ ถ้ามันจะไม่มีปัญหาในการย่อยอาหารนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ heartburn ด้วยนะคะ อันนี้คือป้องกันไว้นะคะ ทานเล็กๆ ทานทีละเล็กทีละน้อย แล้วก็ทานผักผลไม้เยอะๆนะคะ แล้วก็ของลินก็จะมีเหนื่อยง่าย เหนื่อยง่ายกว่าปกติเลยนะคะ แล้วก็หายใจไม่ค่อยสะดวกเหมือนปกตินะคะ ข้อแก้ของลินก็คือพยายามแบบว่า สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ปล่อยออกมานะคะ อันนี้ช้าๆ ค่อยๆแบบค่อยๆทำประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดเหนื่อยก็ต้องพักผ่อนประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ของลินก็จะมีอาการ เขาเรียกว่าอะไรอะอาการปวดท้องน้อย ปวดแป๊บเดียวแต่มันไม่ได้เยอะ มันจะมีอาการเหมือนแบบปวดท้องประจำเดือนประมาณนี้นะคะ อันนี้ ของลิน ปกตินะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่า Braxton Hicks นะคะ อันนี้คือแบบซ้อมปวดเหมือนร่างกายเรา เตรียมตัวที่เพื่อที่จะคลอดนะคะ มันก็จะมีอาการปวดเล็กๆน้อยๆ ของลินก็จะมีปวดเขาเริ่มปวดตั้งแต่เมื่อ 1:30 เมื่อคืนนี้นะคะ ปวดแป๊บเดียว แต่หายแล้วก็หายนะคะ แล้วก็ตอนเช้ามาลินก็ปวดอีก มันปวดแบบคล้ายประจำเดือนประมาณนั้นนะคะ แต่มันไม่ได้แบบหนักจนทนไม่ไหว แต่แล้วมันก็ปวดแป๊บเดียวแล้วก็หายประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ เขาเรียกว่าซ้อมปวดตอนคลอดนะคะ อันนี้มันอาการนี้เขาเรียกว่า contraction laxness นะคะ แล้วก็ มันจะมีปวดจริงก็คือวันคลอดนะคะ อันนี้คือแบบว่าอาการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะซ้อมก่อนประมาณนี้นะคะ ก็มันจะมีอาการไปเรื่อยๆ ประมาณ 10 กว่าวันก่อนคลอดประมาณนี้นะคะ หรือว่า คุณแม่แม่ต้องสังเกตตัวเองนะคะ ว่าถ้าเกิดอาการผิด ปกติท้องแข็งแล้วก็ปวดมาก ปวดจนทนไม่ไหว หรือว่ามีอาการเลือดออกอะไรเงี้ยนะคะ ให้ติดต่อคุณหมอหรือว่าติดต่อ midwife ทันทีเลยนะคะ อันนี้คือเรามี เขาเรียกว่าอะไรอะที่อังกฤษเขาจะมี 24 hour service นะคะ อันนี้คือเราต้องโทรติดต่อ midwife ด่วนเลยนะคะ เพราะว่ามี midwife บริการ 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ ของลินจะมีตกขาว ตกขาวมีมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ช่วงนี้ลินอยู่ในช่วงรักษานะคะ เพราะว่า ของลินมี ปัสสาวะมีการติดเชื้อรานะคะ ทาง midwife ก็เลยให้ สั่งยาแบบสอด แล้วก็แบบทาภายนอกให้ลินนะคะ แบบสอดมีแค่เม็ดเดียว ไว้สอดตอนก่อนนอนนะคะ แล้วก็ทาแบบทาภายนอก ก็คือทา วันละสองสามรอบนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิด เดี๋ยวรอ check up อีกทีหนึ่งนะคะว่ามันจะหายขาดไปแล้วหรือยังประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดยังไม่หายขาดเดี๋ยวทาง midwife เขาอาจจะ สั่งยาให้อีกรอบหนึ่งประมาณนี้นะคะ แต่ลินภาวนาว่าให้หายขาดเลยนะคะ ถ้าเกิดไม่หายมันจะมี ปัญหากับน้องนะคะ ตอนคลอดน้องอาจจะติดเชื้อได้ประมาณนี้นะคะ โชคดีของลินยังรู้ตัวทันประมาณนี้เนาะลินภาวนาให้หายขาดไปเลย ข้อเสียลินพลาดตรงที่ ลินดื่มน้ำน้อยเกินไป ลินพยายามแล้วแต่ว่ายังพยายามไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังทำไม่ดีที่สุด ยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันยังถ้าเกิดเราดื่มน้ำเยอะๆมันก็จะขับของเสียออกมาได้เยอะเพราะปกติแล้วอ่ะคนท้องเขา จะมีของเสียในร่างกายเยอะมากคือการดื่มน้ำเยอะๆมันจะช่วยขับของเสียให้เรานะคะเพื่อให้เราไม่ติดเชื้อประมาณนี้เนาะของลินก็พลาดไปแล้วลินก็อยากจะแบบ เตือนแม่ๆทั้งหลายนะคะให้ดื่มน้ำเยอะๆประมาณนี้นะคะอันนี้คือลินก็รู้ตั้งแต่ตอนแรกแหละแต่ว่าลินทำไม่ดีเท่าที่ควรประมาณนี้นะคะก็พลาดไปแล้ว รอก็คือรักษาอยู่ช่วงนี้นะคะตอนนี้ลินก็พยายามดื่มให้เยอะกว่าปกติประมาณนี้นะคะ แล้วก็อาการดิ้นของน้องช่วงนี้ของลินจะเห็นน้องดิ้นได้ชัดเจนมากเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าน้องจะดิ้นตอนที่ลินหิวมากแล้วก็จะดิ้นเพิ่มมากตอนที่ลินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หิวมากก็ดิ้นเยอะประมาณนี้นะคะแล้วก็จะดิ้นตอนที่ลินทานอิ่มแล้วหรือว่าดื่มน้ำเสร็จจะดิ้นตอนนั้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ให้ คุณแม่ๆสังเกตตัวเองด้วยนะคะว่าลักษณะการดิ้นของน้องนะคะ ปกติไหม ถ้าเกิดรู้สึกว่าผิดปกติให้ติดต่อแพทย์ ติดต่อมิดไวทันทีเลยนะคะ แล้วก็ ของลินก็ มีฉี่เล็ดนะคะ ฉี่เล็ดตอนจาม นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวลินจะมาเล่าให้ดูว่าลินพลาดอะไรนะคะ ช่วงหลังประมาณนี้ ตอนจามฉี่เล็ดแล้วก็ ช่วงนอนนอนไม่ค่อยสะดวกนะคะ คือแบบพลิกตัวลำบากประมาณนี้ คือคุณแม่ท้องตั้งแต่ 28 สัปดาห์ คือต้องระวังในการนอนนะคะ ต้องนอนตะแคง นะคะ เพราะว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายต่อน้องนะคะ ถ้าเกิดเรานอนหงายประมาณนี้นะคะ จะทำให้เลือดไปหล่อเลี้ยงในการเจริญเติบโตของน้องไม่สะดวกประมาณนี้นะคะ จะทำให้เกิดอันตรายต่อน้องนะคะ แต่ของลินน่ะ ลินนอนตะแคงตั้งแต่ เขาเรียกว่าอะไร ตั้งแต่ทราบว่าท้องเลย เพราะว่าของลินจะมีอาการ ตึงๆท้องด้านขวาประมาณนี้นะคะ ลินก็นอนตะแคงด้านซ้ายมาตลอด แล้วก็แอบนอนหงายอยู่ช่วงแรกๆ แต่ช่วงหลังมาลินก็ไม่นอนหงายเลยนะคะ นอนตะแคงด้านซ้ายตลอดพยายาม บางครั้งก็เอียงต้องเอียงด้านขวาสลับไปมาประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดนอนด้านเดียวก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทำให้แบบ ตะคริวได้นะคะ แล้วก็พยายามเปลี่ยนเอา หรือว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุตื่นขึ้นมาเจอว่าเรานอน หงายนะคะ ก็ให้รีบแบบว่าตะแคง โดยด่วนเลยนะคะ อันนี้คือแบบ ข้อแก้ของเราเนาะ แล้วก็ สิ่งที่รินเตรียมพร้อมนะคะ ช่วงท้อง 36 สัปดาห์ ก็จะเป็น Hospital bag นะคะ ของลินทำวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วว่าลินเตรียมอะไรมั่ง ก็จะมีของใช้สำหรับลินของใช้สำหรับน้องนะคะ ตอนแรกลินใส่กระเป๋าใบใหญ่ไป ลินมาคิดอีกทีนึงโอ้ย ลินแยกเป็น2ใบเล็กดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเผื่อจะได้สะดวกในการหยิบมาใช้ประมาณนี้นะคะ หรือว่าอันไหนที่เรายังไม่ต้องการเราก็ยังสามารถใส่ในข้างหลังรถได้อะไรเงี้ย ก็คือใบหนึ่งก็แยกของใช้สำหรับน้อง แล้วก็ใบอีกใบหนึ่งก็แยกใช้แยกเป็นของใช้สำหรับลินนะคะ แล้วก็ บางแยกไว้ เตรียมพร้อมเพื่อที่จะแบบว่าวันไหนเราต้องไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยเราก็หยิบไปเลยประมาณนี้นะคะ อีก สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ต้องเตรียมไปในวันที่ต้องไปผ่าก็คือ hospital note นะคะ แล้วก็ hospital reference number นะคะ ก็คือ hospital note ก็คือเขาเรียกว่าสมุดฝากครรภ์นะคะ ประมาณนี้มันจะมี สมุดฝากครรภ์ของลินมันก็จะมี number reference อยู่ตรงนั้นนะคะ ก็คือก็วางไว้ตรง เดียวกันนะคะว่า วันนั้นเราต้องเตรียมอะไรไปมั่งนะคะ ก็คือวันคลอด วันที่จะคลอดลินก็ต้องเตรียมกระเป๋า2ใบนี้ ใบของน้องใบของลิน แล้วก็สมุดฝากครรภ์สมุดฝากครรภ์นะคะ ต้องเตรียมไปของลินก็บอกสามีไว้เรียบร้อยเตรียมพร้อมประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ก็จะมีคาร์ซีทนะคะ ที่ต้องเตรียมพร้อม ในวันที่ต้องไปคลอดนะคะ ถ้าเกิดไม่มีคาร์ซีทเขาทางโรงพยาบาลเขาไม่ ให้ กลับมาบ้านแน่นอนประมาณนี้นะคะ คือที่นี่มันเป็นกฎหมายบังคับเนาะ แล้วก็ เขา มันมีอีกอย่างหนึ่ง ที่ลินฉี่เล็ดนะคะ ลินจะเล่าให้ฟัง ที่จริงอ่ะ สิ่งที่ต้องทำช่วงนี้ก็คือจะมี pelvic floor exercise นะคะ คือสำคัญมากเลยต้องทำนะคะ ที่จริงอ่ะมิดไว้แจ้งให้ลินทำตั้งแต่ท้องช่วงแรกๆแล้วนะคะ แต่ลินก็ทำบ้างไม่ทำบ้าง แต่มันไม่สม่ำเสมอนะคะ แต่ณตอนนี้เราก็ยังเริ่มต้นใหม่ได้ทำทุกวันลินก็ทำทุกวันนะคะ ก็คือเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าบริหาร ตรงอุ้งเชิงกรานนะคะ พูด ภาษาบ้านเราก็จะเรียกว่าขมิบประมาณนี้นะคะ นึกสภาพเวลาเราจะฉี่หรือว่าเราจะตดนะคะ ให้เรากลั้น ประมาณนั้นให้เรากั้นแล้วก็ค่อย ปล่อยออกมาประมาณนี้นะคะ ของลินมันจะมีวิธีบอกอยู่ว่าให้ทำยังไงมั่ง ก็คือ1วัน1วันให้ทำ3เซตนะคะ เซตหนึ่งก็จะเป็น8ครั้งนะคะ ก็คือให้เราทำแบบว่า กลั้นฉี่ประมาณนี้นะคะ กลั้นฉี่แล้วก็ปล่อยออกมา1นับเป็น1แล้วก็ ให้ทำ8ครั้งต่อ1เซตแล้วก็ทำวันละ3เซตนะคะ ประมาณนี้มัน จะช่วยในการคลอดง่าย แล้วก็ไม่ ป้องกันไม่ให้เราฉี่ราดตอนเวลา จามไอหรือว่าหัวเราะประมาณนี้นะคะ โชคดีมากที่ลินแบบฉี่เล็ดนิดเขาเรียกว่าอะไรออกมานิดนึงไม่เยอะ ถ้าเกิดลินไม่ได้ทำเลยตั้งแต่ตอนแรกอะไรเงี้ยลินคงแบบว่าฉี่ราดเลยประมาณนี้ลินคิดว่านะอันนี้ ลินเดาเอา แล้วก็ สิ่งที่ต้องทำก็คือ healthy diet นะคะ ก็คือให้ทานผักผลไม้นั่นแหละนะคะ ช่วยได้เยอะก็คือทานทีละเล็กทีละน้อย ผักผลไม้ก็คือช่วยได้ในไม่ให้ทำให้เราอ้วนเกินปกติ ห้ามอาหารเค็ม อาหารรสจัดประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดน้องอ้วนเกินกว่าปกติ น้องจะคลอดยากนะคะ อาจจะมีการผ่าคลอดก็ได้นะคะ แต่ของลินโชคดีน้องมีความเจริญเติบโตในเกณฑ์ปกติไม่ใหญ่หรือไม่เล็กเกินไปประมาณนี้เนาะ อันนี้โชคดีของลินอยู่ เพราะว่า ลินจะพยายามทานผักแล้วก็ผลไม้เยอะๆตั้งแต่ท้องช่วงแรกแล้วประมาณนี้นะคะ แล้วก็ วิตามินเสริมนะคะ คุณแม่ๆทั้งหลาย สำคัญมาก เพราะว่า เราเป็นที่ทราบกันดีว่าเราทานอาหารได้ไม่ครบ แน่นอน วิตามินเสริมช่วยได้นะคะ ประมาณนี้ต้องทานนะคะ ของลินก็ทานนะคะ แล้วก็ ของลิน ก็จะมีอ่านเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรอะ step ต่อไปนะคะ ของลินจะมีอ่าน เขาเรียกว่าอะไรอะ contraction นะคะ เขาเรียกว่า sign of labor เหรอ สัญญาณในการที่จะคลอดเขาเรียกว่า ถ้าเกิดพูดเป็นภาษาไทยก็สัญญาณในการที่จะคลอดนะคะ เราจะทราบได้ยังไงว่าเราใกล้จะคลอดแล้ว ประมาณนี้นะคะลินก็ อ่านเตรียมตัวพวกนี้มานะคะลินจะได้ไหวตัวทันประมาณนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดแบบช่วงนี้เราก็ ไม่ทราบว่าน้องจะคลอด ก่อนหรือว่าคลอดหลังกำหนดนะคะ เราก็ไม่แน่ใจนะคะ เราก็เตรียมตัวไว้ เพื่อที่จะได้ จัดการตัวเองได้ถูกนะคะ ลินก็อ่านมาคร่าวๆแล้ว contraction มันก็จะเป็นวันปวดตอนคลอดมันจะมี3 stage นะคะ เดี๋ยวลินจะมาเล่าให้ฟังว่าอาการเป็นยังไงนะคะ มันจะคล้าย ช่วงแรกๆ ช่วงนี้ของลินก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Braxton Hicks นะคะ ที่เขาเรียกว่า มันจะอาการคล้ายๆปวดประจำเดือน มันจะปวดแป๊บเดียว แล้วก็ ปวดแป๊บเดียวแล้วก็หายประมาณนี้ มันจะปวดไปเรื่อยๆ ทุกวัน จนถึงวันคลอดประมาณ10กว่าวันประมาณนี้นะคะ มันจะไม่ได้แบบปวดหนัก แต่ถ้าเกิดใครรู้ตัวว่าปวดหนัก หรือว่าผิดปกติให้ติดต่อ มิดไว้หรือว่าที่เมืองไทยก็ติดต่อโรงพยาบาลหรือว่าหมอทันทีเลยนะคะ เผื่อมีอะไรที่ผิดปกติ แต่ปกติแล้วอ่ะ ถ้าเกิดเราสังเกตตัวเองเนี่ย เราจะรู้ว่าอันไหนผิดปกติหรือไม่ผิดปกตินะคะ ให้สังเกตตัวเองด้วยนะคะ ประมาณนี้ คารินก็มีมาอัปเดตให้ฟังเท่านี้นะคะ ในช่วง 36 สัปดาห์ ของรินยังค้างเรื่อง ทำ birth plan นะคะ เดี๋ยวรินมาเล่าให้ฟังว่า birth plan มีอะไรมั่งรินจะทำคลิปแยกให้นะคะ แล้วก็รินจะทำคลิป เล่าเรื่องอะไรนะ contraction ให้ฟังนะคะว่า มีอาการเป็นยังไงมั่งก็คือสัญญาณเตือนว่าเราจะคลอดนั่นเองนะคะว่าเรามีอาการยังไงมั่งเดี๋ยวลินจะมาเล่าให้ฟังทำคลิปแยกให้ต่างหากนะคะส่วนวันนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะว่าที่ดูคลิปวิดีโอของลินแล้วก็ติดตามคลิปวิดีโอของลินนะคะยังไงฝากกด subscribe ให้ลินด้วยนะคะใครยังไม่กดรีบกดเลยนะคะเดี๋ยวลินจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะอัปเดตให้คุณ เรื่องท้องของลินให้ฟังนะคะประมาณนี้เดี๋ยวลินให้ดูท้องของลินนะคะ ก็จะใหญ่ประมาณนี้ เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวดูก่อนว่าลินจะเอาคลิปไหนมาลงนะคะ มันลินค้างอยู่ birth plan แล้วก็ contraction นะคะ contraction ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอาการเตือนในการจะคลอดนะคะเพื่อที่ เขาเรียกว่าอะไร บางที เรายังไม่พร้อมที่จะคลอดเราไปโรงพยาบาล แล้วเราต้องกลับมาประมาณนี้นะคะเพื่อที่ไม่ให้เป็นการเสียเวลา make sure ว่าเรารู้ในระดับหนึ่งแล้วก็คุยกับมิดไว้ด้วยประมาณนี้นะคะ เตรียมตัวไว้เนาะ มันอาจจะยังไม่เกิดตอนนี้แต่ว่าเราก็เตรียมพร้อมไว้เผื่อที่จะได้ไม่ตระหนกตกใจเกินไปจะได้รับปัญหาเขาเรียกว่าอะไรได้คบกับปัญหา ได้คบ เขาเรียกว่าแก้ไขปัญหา แล้วก็ ไหวตัวทันประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปหน้านะคะบายค่ะ